ใครเคยเห็นการทำนาหญ้าบ้างครับ เนี่ยการทำนาหญ้านี่ อันนี้ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะ เขาก็จะตีเส้นเป็นตารางเห็นไหมตีเส้นยาวก่อน แบ่งเป็นเส้นเป็นเส้น โดยใช้ไม้นั่นแหละวัด เห็นไหม ตีเป็นเส้นเหมือนตีเต้าอะครับ แล้วก็ตีเป็นเส้น ฟรีบอย่างนี้แล้วก็มาตัดเป็นทางขวางตัดตามตาราง สุดยอด ราคาส่งประมาณแผ่นละสิบสองใช่ไหมครับ
จ้ะ
หน้าร้านขายประมาณยี่สิบยี่ห้าเนาะแผ่นหญ้านะ
ใช่จ้ะ
หญ้าจริง อันนี้เขาเรียกหญ้าอะไรนะครับ
หญ้าน้อยๆจ้ะ
หญ้านวลน้อย อ๋อ
ถ้าเป็นมาเลจะใบใหญ่
อ๋อ ถ้าเป็นหญ้ามาเลจะใบใหญ่ อันนี้เป็นหญ้านวลน้อยธรรมดา ส่วนเราก็ ขอตักแหน่เขาหน่อยแล้วกัน แหน่ที่เขาทำร่องน้ำไว้ใน ในนาหญ้าเขาเพื่อจะได้เอามาเลี้ยงหญ้า เราก็มาขอตักแหน่เขาไปเลี้ยงหอย